เด็กทารกธรรมดา หรือประตูสู่โลกปีศาจ แม่วัยใสคลอดลูกกลางตลาดแต่ไม่มีใครคาดคิดว่า เด็กคนนี้จะเปลี่ยนชะตาทั้งโลก เสียงกระซิบจากเงามืด มือปีศาจใต้พื้นบ้าน และคำทำนายจากตำนานที่ไม่มีใครกล้าเล่า เมื่อความจริงถูกเปิดเผย คุณจะไม่มีวันมองเด็กแรกเกิดเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่วัยใสคลอดลูกกลางตลาดคนทั้งตลาดช็อกเมื่อรู้ความจริง แสงแดดยามสายสาดลงมาบนหลังคาสังกะสีของตลาดสดย่านพระโขนง เสียงแม่ค้าเร่ขายของปะปนกับกลิ่นคาวปลาและกลิ่นเหงื่อจากผู้คน ลมร้อนพัดผ่านใบหน้าเด็กสาววัย17ที่เดินกุมท้องอย่างเหนื่อยล้า เสื้อยืดตัวโคร่งเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หน้าผากเธอซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผู้คนเดินสวนกันไปมาไม่มีใครสังเกตว่าเธอกำลังจะล้ม เธอทรุดตัวลงข้างแผงผักดึงผ้าคลุมตัวแน่นขึ้น แม่ค้าคนหนึ่งหันมาเห็นและร้องเสียงหลง หนูเป็นอะไร เด็กสาวกัดริมฝีปากน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ปวดท้องข้าหนูจะคลอด เสียงเงียบไปชั่วขณะเหมือนทั้งตลาดหยุดนิ่ง แม่ค้ากระโดดออกจากแผงตนเองวิ่งไปตะโกนขอความช่วยเหลือ ผู้คนเริ่มมุงดูบางคนถอยออกด้วยความตกใจ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป เสียงร้องเจ็บของเด็กสาวดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เด็กผู้ชายคนหนึ่งยื่นเสื้อแจ็คเก็ตของเขาให้เธอลองนั่ง เลือดไหลซึมเปรอะพื้นปูน มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เสียงหวีดร้องของทารกดังขึ้นกลางตลาด คนเงียบไปอีกครั้ง สายตาทุกคู่จ้องไปยังทารกตัวน้อยที่ยังมีคราบเลือดติดเต็มตัว ทารกค่อยๆขยับปากอ้าร้องจ้า แต่แล้วหญิงชราขายผลไม้ที่ยืนใกล้ที่สุดก็ร้องลั่น ไม่จริง เด็กคนนี้ไม่มีสะดือ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นรอบข้าง แม่ค้าคนหนึ่งหน้าซีดรีบถอยหลัง ฉันเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ที่บ้านนอก เด็กที่ไม่มีสะดือคือ เด็กสาวมองหน้าทุกคนน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพูดเสียงสั่นขณะกอดทารกแน่น หนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแบบนี้ แต่ก่อนใครจะถามอะไรเงาร่างของชายคนหนึ่งในชุดดำก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ เขาไม่มีใครเคยเห็นหน้าในตลาดนี้มาก่อน เขาเดินเข้ามาช้าๆดวงตาเย็นชา ทุกคนถอยออกจากทางของเขาอย่างเงียบงัน ชายคนนั้นก้มมองเด็กทารกและเอื้อมมือออกไป เด็กสาวร้องห้ามเสียงหลง อย่าเอาลูกหนูไป เขาหยุดมือกลางอากาศมองหน้าหญิงสาวนิ่งนาน แล้วพูดเสียงต่ำ เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ลูกของเธอ เสียงลมพัดแรงขึ้นทันทีพัดผ้าใบที่คลุมแผงขายของปลิวว่อน คนทั้งตลาดตะลึงงัน ฝุ่นละอองลอยฟุ้งคลุ้งกลางอากาศ กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นลมร้อนจางๆจนหายใจแทบไม่ออก หญิงสาวสั่นสะท้านไปทั้งตัว แขนเธอกอดทารกแน่นขึ้นอีก ทานกล้องให้เสียงดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนรับรู้ถึงบางสิ่งที่ใกล้เข้ามา ชายชุดดำก้าวเท้ามาอีกหนึ่งก้าว พื้นปูนใต้ฝ่าเท้าเขาราวกับสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮ่า แม่ค้าบางคนล้มลงนั่งกับพื้นร้องไห้ด้วยความกลัว มันไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆ เสียงชายแก่ข้างแผงขายหมูเอ่ยขึ้นมือสั่นถือไม้เท้าแน่น ดวงตาเขาจ้องไปยังทารกราวกับเห็นปีศาจ ชายชุดดำหันขวับไปทางเสียงนั้น เพียงแค่มองแวบเดียวชายแก่ก็ล้มทั้งยืนหายใจติดขัด หญิงสาวร้องไห้ออกมาเสียงดัง อย่าทำร้ายใครเลย หนูจะไปกับคุณ แต่อย่าทำอะไรพวกเขา ชายชุดดำไม่พูดอะไร เขายื่นมืออีกครั้งคราวนี้มือของเขาเริ่มส่องแสงจาง ฮ่าฮ่าแสงนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นเองทารกในอ้อมกอดก็หยุดร้อง ดวงตาเล็กๆลืมขึ้นชา ฮ่าฮ่าแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ดวงตาทั้งสองของเด็กน้อย เป็นสีดำสนิทไม่มีตาขาว หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง มือของทารกยกขึ้น ก่อนที่เงาของชายชุดดำจะหายวับไปพร้อมกับสายลมแรงกล้า เหลือไว้เพียงความเงียบและคราบเลือดบนพื้นตลาด ผู้คนในตลาดต่างพากันถอยห่างใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปหาเธออีก เธอนั่งอยู่ตรงนั้น กอดเด็กไว้แน่น ท่ามกลางความเงียบงันและคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เสียงไซเรนรถพยาบาลดังมาแต่ไกล แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวแม้แต่คนเดียว ชายหนุ่มในชุดฟอร์มเจ้าหน้าที่กู้ภัยหยุดยืนอยู่ริมฝูงชน เขามองภาพตรงหน้าด้วยแววตาลังเล จะให้ผมเข้าไปเหรอ เจ้าหน้าที่อีกคนพยักหน้าแม้สีหน้าจะซีดเผือด เด็กสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ ริมฝีปากเธอสั่นพูดเสียงแผ่ว อย่าให้ใครแตะต้องเขา ทารกในอ้อมแขนยังคงนิ่งเงียบ ดวงตาดำสนิทของเขาจ้องไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนั้น เพียงแค่สบตาชายหนุ่มก็รู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมดำ หัวใจเต้นช้าลงเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ผมไม่ไหว เขาทรุดลงกับพื้น หญิงสาวหลับตาแน่นพึมพำเบาๆเหมือนท่องคาถา เสียงรอบตลาดเงียบลงอีกครั้ง เหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ ทันใดนั้นทารกก็เปล่งเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแหลมสูงราวกับเสียงที่ไม่ใช่ของเด็กแรกเกิด แม่ค้าคนหนึ่งกรีดร้องสุดเสียงวิ่งหนีออกจากตลาด เสียงฝีเท้าวิ่งกระจัดกระจายไปทุกทิศ เหลือเพียงหญิงสาวกับเด็กในอ้อมแขน เธอหันหน้ามามองกล้องของชายคนหนึ่งที่ยังคงถ่ายคลิป อย่าเผยแพร่คลิปนี้ เสียงของเธอราบเรียบแต่เยือกเย็น เพราะถ้าเขาเห็น เขาจะกลับมาอีก ชายคนนั้นนิ่งค้างกล้องในมือสั่นไหว แสงแดดเหนือหัวดับวูบ เงามืดปกคลุมทั้งตลาดอีกครั้ง เงามืดที่แผ่ลงมาราวกับม่านควันหนาทึบ แม้จะเป็นกลางวันแสกๆแต่ตลาดทั้งตลาดกลับกลายเป็นเหมือนกลางคืน ไฟฟ้าทุกดวงกระพริบทีก่อนจะดับสนิท เสียงพัดลมในร้านอาหารเงียบลง เสียงเครื่องยนต์รถหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของคนที่ยังยืนอยู่เต้นถี่เร็ว หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นยืน เธอมีเลือดเปรอะเต็มชายเสื้อและมือ ทารกในอ้อมแขนยังจ้องเขม็งไปข้างหน้า แต่ดวงตาของเขาไม่ใช่แค่ดำสนิทอีกต่อไป ตรงกลางตาดำมีแสงแดงเรืองขึ้นช้า ฮ่าฮ่าคนที่เหลืออยู่เริ่มถอยกรูดบางคนเอามือกุมอก เสียงหัวเราะของทารกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานราวกับสะท้อนจากใต้พื้นดิน พื้นตลาดเริ่มสั่นสะเทือน ฝุ่นจากขอบผนังร้านค้าร่วงหล่นเหมือนแผ่นดินจะถล่ม หญิงสาวก้มลงกระซิบข้างหูเด็กเบา ฮ่าฮ่าพอแล้ว หยุดเถอะ แต่ทารกไม่หยุด แสงสีแดงจากดวงตาเขายิ่งสว่างขึ้น ทันใดนั้นบนท้องฟ้าเหนือหลังคาตลาดก็เกิดรอยแยกสีดำพาดผ่าน มันเหมือนรอยฉีกของท้องฟ้าเอง ภายในรอยแยกนั้นมีแต่ความว่างเปล่า และเสียงกระซิบแปลกประหลาด เสียงที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ทุกคนฟังแล้วรู้สึกกลัวจับใจ หญิงสาวร้องไห้โอบเด็กไว้แน่น อย่าให้พวกเขามา ขอร้อง อย่าให้พวกเขามา รอยแยกนั้นขยายกว้างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าแสงจากดวงตาทารกพุ่งตรงไปยังรอยแยก เหมือนกำลังเชื่อมต่อบางสิ่งที่ไม่ควรตื่นขึ้นบนโลกนี้ คนที่เหลือพยายามหนีออกไปแต่ขาเคลื่อนไหวไม่ได้ พวกเขายืนติดราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาของทุกคนเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากภายในรอยแยก เสียงที่แหบพร่าแต่หนักแน่น ลูกของข้ากลับบ้านได้แล้ว ทันทีที่เสียงนั้นจบลง อากาศรอบตัวก็เปลี่ยนเป็นเย็นเยียบอย่างรุนแรง ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาวในบรรยากาศร้อนอบอ้าว ทารกหยุดหัวเราะ เขาหันหน้าขึ้นไปมองรอยแยกบนฟ้าดวงตาแดงคู่นั้นฉายแววเศร้าชั่วขณะ หญิงสาวส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม อย่า เขายังไม่พร้อมเขาเพิ่งจะเกิด เสียงในรอยแยกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วเบาราวเสียงกระซิบจากนรก เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกเขาเป็นของข้าตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนแรงขึ้น แผงขายของล้มระเนระนาด ขวดน้ำปลาแตกกระจายกลิ่นฉุนแผ่ไปทั่ว แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหันไปมอง สายตาทุกคู่จับจ้องที่ทารกในอ้อมแขนของหญิงสาว เธอกรีดร้องสุดเสียง ไม่ เขาไม่ใช่ของคุณเขาเป็นลูกของฉัน เธอหันหลังให้รอยแยกแล้ววิ่งสุดแรงเกิด ฝูงชนแหวกออกอย่างเงียบงันให้เธอผ่าน แต่ทุกย่างก้าวที่เธอวิ่งเสียงจากรอยแยกก็ตามมาติด ฮ่าฮ่า เจ้ากำลังฝ่าฝืนข้อตกลงเจ้ารู้ผลของมันดี หญิงสาววิ่งผ่านแผงขายผลไม้เลี้ยวซ้ายผ่านร้านขายเนื้อ เลือดจากทารกหยดลงบนพื้นเป็นทาง เธอรู้ว่าเธอหนีไม่ได้ แต่เธอขอแค่ให้ได้ห่างจากสายตาของสิ่งนั้น เด็กในอ้อมแขนเริ่มร้องให้หนักขึ้นอีกครั้ง เสียงร้องคราวนี้ไม่ใช่เสียงของทารกธรรมดา มันมีเสียงสะท้อนอยู่ในนั้นราวกับมีอีกหลายเสียงร้องพร้อมกัน ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างเมื่อเห็นเงาของสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในรอยแยก ร่างสูงใหญ่มีปีกดำสองข้างและเขาโค้งที่ส่องแสงเรือง มันก้าวออกมาช้าๆเท้าของมันไม่มีเงา ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีกลายเป็นแดงคล้ำ เสียงร้องของเด็กเงียบลงทันที หญิงสาวหยุดวิ่งหันกลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น เธอสูดหายใจลึกประคองเด็กไว้ในอ้อมแขนแน่นยิ่งขึ้น ถ้าจะพาเขาไป ก็ต้องผ่านฉันไปก่อน สิ่งมีปีกดำหยุดนิ่งอยู่ตรงปลายรอยแยก ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับถ่านไฟ เสียงกระพือปีกของมันชวนขนลุกราวกับใบมีดตัดผ่านอากาศ มันไม่ได้พูด แต่มันจ้องมองเธออย่างลึกซึ้งเหมือนกำลังอ่านความคิดทั้งหมดในหัวของเธอ หญิงสาวยืนนิ่งไม่แม้แต่จะก้าวถอยหลัง แม้หัวใจจะเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก แต่ดวงตาเธอแน่วแน่ ทารกในอ้อมแขนหลับตาลงอย่างสงบ แสงสีแดงในดวงตาเขาค่อยๆมอดลง ลมหายใจของเขาเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน สิ่งมีปีกยืนนิ่งอยู่นาน แล้วจู่ๆมันก็เงยหน้าขึ้นส่งเสียงคำรามสั้น ฮ่าฮ่า เสียงนั้นไม่ดังมากแต่แรงสั่นสะเทือนทำให้กระจกหน้าร้านแตกเป็นเสียง ผู้คนรอบตลาดล้มลงนั่งกับพื้นบางคนร้องไห้บางคนหมดสติ หญิงสาวยังยืนอยู่ที่เดิม ริมฝีปากของเธอสั่นระริก เธอพูดออกมาเบาๆแต่ชัดเจน เขาอาจไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เขาก็ยังมีหัวใจและเลือดของฉันก็ไหลอยู่ในตัวเขา สิ่งมีปีกหยุดคำราม มันโน้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า ถ้าเช่นนั้น เขาจะถูกทดสอบ หญิงสาวกอดลูกแน่นขึ้นอีก เมื่อไหร่ ในวันที่เขาเดินได้ด้วยตัวเอง และเลือกด้วยหัวใจของเขาเอง รอยแยกบนฟ้าเริ่มหุบตัวลงช้า ฮ่าฮ่า สิ่งมีปีกก้าวถอยหลังกลับเข้าสู่ความมืด ลมหายใจของทุกคนกลับมาอีกครั้ง แสงแดดลอดผ่านเมฆดำที่จางหาย ผู้คนเริ่มขยับตัวได้อีกครั้ง หญิงสาวยังคงยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอก้มลงมองเด็กในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กๆนั้นสงบราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่เธอรู้ดี นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว เสียงจอแจของตลาดค่อยๆกลับมาอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนมองหญิงสาวด้วยสายตาแปลกประหลาด บางคนยกมือไหว้เธอบางคนหันหน้าหนีด้วยความหวาดกลัว เธอเดินช้าๆผ่านฝูงชน ไม่มีใครกล้าขวางทางเธอ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามแม้แต่คำเดียว เธอเดินไปยังสุดซอยตลาดผ่านร้านขายของชำผ่านบ่อปลาเก่าๆที่มีตะไคร่น้ำจับเขียว จนไปหยุดอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็กท่ามกลางความเงียบ เธอเปิดประตูเข้าไปข้างในวางเด็กลงบนเบาะผ้านิ่มๆที่ปูไว้ก่อนหน้านี้ ทารกหลับสนิท ใบหน้าของเขาไม่มีร่องรอยของพลังอำนาจใด ฮ่าฮ่า เหมือนทารกธรรมดาคนหนึ่ง หญิงสาวนั่งลงข้างๆจ้องมองใบหน้าเล็กๆนั้นด้วยหัวใจที่ยังสั่นระรัว มือของเธอค่อยๆลูบผมเด็กเบา ฮ่าฮ่า ลูกต้องใช้ชีวิตของลูกเอง ไม่ว่าเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ แม่จะอยู่ตรงนี้รอเสมอ เธอพึมพำกับตัวเองท่ามกลางแสงแดดยามเย็นที่สาดลอดหน้าต่าง แสงอ่อนนั้นทอดเงาใบไม้ไหวลงบนผนัง และที่ข้างเปลเล็ก ฮ่าฮ่า เงาหนึ่งกระพริบวูบก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยในที่แห่งนี้ แต่ในความเงียบสงบนี้ เธอรู้ดีว่าความจริงที่เกิดขึ้นในตลาดวันนั้น ไม่มีวันถูกลืม และวันหนึ่ง เมื่อเขาเติบโตพอที่จะเดินด้วยตัวเอง เสียงจากรอยแยกจะกลับมาอีกครั้ง ยามค่ำคืนปกคลุมทั่วทั้งกรุงเทพ ไฟตามเสาเริ่มสว่างทีละดวงแต่ในซอยเล็กที่บ้านของเธอตั้งอยู่กลับดูเงียบเกินไป ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่นไม่มีเสียงรถยนต์ผ่าน เพียงแต่มีเสียงจักจั่นดังสลับกับเสียงลมหายใจเบาๆของทารก หญิงสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเปลไม่ขยับไปไหน เธอไม่หลับตาตลอดทั้งคืน ดวงตาของเธอต้องมองใบหน้าเล็กๆที่ตอนนี้นอนสงบราวกับไม่เคยมีพลังอำนาจมืดใดหลงเหลือ แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม เขาเป็นใครกันแน่ เลือดที่ไหลเวียนในร่างของเขา คือของมนุษย์หรือของสิ่งที่มาจากที่อื่น คำตอบเหล่านั้นไม่มีใครให้เธอได้ แม้แต่ตัวเธอเอง เธอยกมือแตะที่ท้องของตัวเอง รอยแผลที่เพิ่งหายดีเหมือนเตือนความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี มันไม่ใช่ความฝันไม่ใช่เรื่องที่คนอื่นจะเข้าใจได้ แต่เธอก็ไม่ต้องการให้ใครเข้าใจ เพราะจากนี้ชีวิตของเขาไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของเธอไม่ใช่ของมัน แต่เป็นของเขาเอง ดวงจันทร์ลอยสูงเหนือหลังคาบ้าน ลำแสงเงินส่องลอดหน้าต่างมากระทบใบหน้าเด็กน้อย เงาสะท้อนในดวงตาเล็กๆวาววับราวกระจก แล้วเขาก็ลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า หญิงสาวขยับเข้าไปใกล้กุมมือน้อยๆเอาไว้ แต่แวบหนึ่ง เธอเห็นบางอย่างในดวงตาของเขา มันไม่ใช่ดวงตาของเด็กทั่วไป มันคือภาพสะท้อนของสถานที่หนึ่งที่เธอไม่รู้จัก ภูเขาสีดำตระหง่านท้องฟ้าไม่มีดาว เสียงกระซิบจากเงามืดไกลโพ้นเริ่มดังมาอีกครั้งปะปะแต่ชัดเจน เขาคือผู้ถูกเลือก ผู้ที่ต้องปลุกสิ่งที่นอนหลับอยู่ใต้ผืนโลก หญิงสาวชะงักมือน้ำเสียงนั้นทำให้เธอขนลุกซู่ เธอกระซิบตอบกลับไปในความมืด ไม่ว่าจะเป็นคำทำนายหรือคำสาปแม่จะไม่ยอมให้มันเป็นจริงง่ายๆ เด็กในเปลยิ้มออกมาเบา ฮ่าฮ่า ราวกับได้ยินทุกถ้อยคำที่เธอพูด ราวกับเข้าใจทุกอย่างตั้งแต่ยังไม่พูดเป็นคำ และในรอยยิ้มนั้น มีทั้งแสงและเงา ซ่อนอยู่พร้อมกัน เสียงนาฬิกาเก่าแขวนผนังดังติ๊กติ๊กในความเงียบ หญิงสาวยังนั่งอยู่ตรงเดิม เธอเอื้อมมือไกวเปลเบา ฮ่าฮ่า ดวงตาของทารกยังเปิดอยู่ต้องมองขึ้นไปบนเพดานไม้ แต่แววตานั้นไม่เหมือนเด็กทั่วไป มันลึกเกินวัยเงียบจนน่าหวาดกลัว เธอพยายามฝืนยิ้ม หนูไม่ต้องกลัวอะไรนะแม่อยู่ตรงนี้ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ภายนอกลมพัดแรงขึ้นใบไม้แห้งปลิวกอรูอยู่บนถนนเปลี่ยว เหมือนบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับพรึบ ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท หญิงสาวลุกขึ้นทันทีหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอคว้าไฟฉายจากชั้นวางเปิดส่องไปยังมุมห้อง ไม่มีอะไรขยับไม่มีเสียงใดดังขึ้น นอกจากเสียงลมหายใจของลูกและเสียงหัวใจของเธอเอง เธอหันกลับไปมองเปลอีกครั้ง ทารกยังนอนอยู่ที่เดิมแต่ มือเล็กๆของเขาชูขึ้นกลางอากาศ นิ้วของเขาเขียนบางอย่างในความมืด ลอยค้างกลางแสงไฟฉาย ตัวอักษรนั้นไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาใดที่เธอรู้จัก มันคือสัญลักษณ์ประหลาดที่คล้ายถูกสลักในอากาศ แสงจากสัญลักษณ์เรืองขึ้นเป็นสีเงินเย็นเยียบ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ลมหายใจติดขัด เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มาจากรอบตัว เหมือนมีใครหลายสิบคนยืนล้อมอยู่ในเงามืด กระซิบชื่อของเด็กน้อยพร้อมกัน อารักซิว หญิงสาวตาโต ใคร ใครเรียกชื่อลูกฉัน ทานกระชะงักนิ้วลงทันทีเมื่อเธอพูดจบ เสียงกระซิบเงียบไป ห้องตกอยู่ในความสงบอีกครั้ง เธอก้าวเข้าไปหาเปลอีกครั้งหัวใจยังเต้นแรง เมื่อเธอก้มลงมองเด็ก เขาหลับตาลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แสงจากสัญลักษณ์จางหายไปอย่างช้าๆราวกับละลายในอากาศ เธอทรุดตัวลงข้างเปลน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มือเธอกุมมือเล็กๆของเขาไว้แน่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่จะปกป้องลูกจนกว่าจะถึงวันนั้น ข้างนอกท้องฟ้ามืดสนิท และในเงาของกิ่งไม้ที่ไหวอยู่หน้าบ้าน มีเงาร่างหนึ่ง ยืนมองอยู่เงียบๆโดยไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว เงาร่างนั้นสูงโปร่งผิดธรรมชาติ ยืนแน่นิ่งใต้แสงจันทร์ที่ไม่อาจส่องทะลุผ่านเงามืดของมันได้ ไม่มีใบหน้าไม่มีตาไม่มีปาก แต่กลับรู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่หนักแน่น เหมือนมันเฝ้ารอ ไม่ใช่เพื่อจะเข้าไป แต่เพื่อเฝ้าดูบางสิ่งที่กำลังจะถูกปลุก ภายในบ้านไฟกลับมาสว่างวาบ หญิงสาวสะดุ้งหันซ้ายแลขวา ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่เธอรู้ดีว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอรีบปิดผ้าม่านแน่นหนาหยิบผ้ายันเก่าๆที่เคยได้รับจากพระในวัดมาวางไว้รอบเปล เสียงลมหายใจของทารกยังคงสม่ำเสมอ แต่ขณะเดียวกันเธอก็ได้ยินเสียงเบา ฮ่าฮ่า คล้ายเสียงกระพือของปีกใหญ่ที่มาจากด้านบนหลังคา เธอแหงนมองขึ้นเพดาน และในเสี้ยววินาทีนั้น ฝ้าเพดานเหนือหัวเธอก็แตกร้าวเล็กน้อย ผงฝุ่นร่วงลงกระทบผมเธอเบา ฮ่าฮ่า หญิงสาวกัดฟันแน่น ไม่คืนนี้ ขอเวลาอีกหน่อย เธอเดินกลับไปนั่งข้างเปลอีกครั้ง โอบทารกเข้ามาไว้ในอ้อมแขน มือสั่นเทาแต่แววตายังคงมั่นคง เธอรู้ว่าโลกทั้งใบจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะลูกของเธอไม่ใช่แค่ทารก เขาคือคำสัญญาในตำนานที่ถูกลืม คือประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกของมนุษย์ กับบางสิ่งที่ไม่เคยควรมีอยู่บนโลกนี้ และเมื่อเวลานั้นมาถึง เมื่ออารักสิวเอ่ยคำแรกด้วยเสียงของตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าโลกจะเหลืออะไรไว้บ้าง นอกจากเธอ ผู้เป็นแม่ ที่เฝ้ามองทุกลมหายใจของเขา แม้จะรู้ว่า ทุกลมหายใจนั้นอาจคือการนับถอยหลังสู่จุดจบของทุกสรรพสิ่ง คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า หญิงสาวแทบไม่ได้นอนแม้แต่วินาทีเดียว เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างเปลราวกับรูปปั้นที่มีเพียงหัวใจเต้นแผ่วเบา แสงแรกของรุ่งเช้าส่องลอดผ่านม่านผืนบาง กลิ่นอ่อนๆของดินชื้นจากน้ำค้างอบอวลในอากาศ เธอมองใบหน้าเล็กๆของทารกในอ้อมแขน เขายังหลับสนิท เงียบ และบริสุทธิ์ เหมือนไม่เคยมีเงามืดหรือเสียงจากฟากฟ้าหรือรอยแยกบนท้องฟ้า แต่ในใจของเธอไม่มีคำว่าเหมือนอีกแล้ว ทุกวินาทีคือความจริงที่ฝังลึก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด เคาะเพียงหนึ่งครั้ง แล้วเงียบไป เธอหยุดหายใจทันทีหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่นอกจากคนเพียงไม่กี่คนที่เธอไม่กล้าไว้ใจ เธอค่อยๆวางลูกลงบนเบาะขยับตัวอย่างแผ่วเบา เดินไปที่ประตูโดยไม่ให้เกิดเสียง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปแตะลูกบิด เธอก้มลงมองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ซองจดหมายสีดำวางอยู่บนพื้นหน้าประตู เธอรีบเปิดประตูคว้าซองขึ้นมาแล้วปิดประตูทันที ไม่มีใคร ไม่มีเสียง เธอถือซองจดหมายนั้นไว้ในมือน้ำหนักเบาแต่เย็นเยียบเหมือนเหล็กกล้า ปากซองปิดด้วยครั่งสีแดงเลือดหมูสลักด้วยตราประหลาดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ลายเส้นของตรานั้นคล้ายเขาวงกต มองแล้วเวียนหัว เธอลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆแกะมันออก กระดาษด้านในบางและหยาบ ตัวหนังสือที่เขียนมีเพียงบรรทัดเดียว เมื่อพระจันทร์แดงขึ้นเหนือศีรษะ จงเตรียมเขาให้พร้อม เธออ่านซ้ำอีกครั้งดวงตาเบิกกว้าง พระจันทร์แดง คำทำนายนั้นเคยถูกเล่าผ่านบทสวดเก่าแก่ ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเข้าใจ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง เธอเงยหน้ามองเพดานเหมือนจะมองทะลุไปยังฟ้าเหนือหัว อ้อมแขนของเธอสั่น เพราะเธอรู้ว่าเมื่อคืนนั้นมาถึง สิ่งที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพระจันทร์นั้น จะไม่ใช่เพียงเขา แต่จะเป็นทุกสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้โลกใบนี้ และไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไป นอกจากเขา หรือไม่ก็เธอเอง มือของเธอกำกระดาษแน่นจนสั่น หัวใจเต้นแรงขึ้นราวกับมันรับรู้ถึงภัยที่กำลังใกล้เข้ามา เธอเดินกลับไปยังเปลอย่างรวดเร็ว นั่งลงข้างลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าเล็กๆนั้นยังสงบนิ่ง แต่เธอรู้ว่าทุกอย่างจะไม่เป็นเช่นนี้อีกนาน พระจันทร์แดง คืนแห่งคำทำนายโบราณ คืนที่ม่านกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับเงามืดจะบางลงจนแทบไม่เหลือ เธอล้วงมือไปใต้ลิ้นชักหยิบสมุดเก่าปกหนังที่ผูกไว้ด้วยเชือกสีแดง มันคือมรดกจากแม่เธอ แม่ที่จากไปโดยทิ้งคำเตือนประหลาดไว้เพียงหนึ่งเดียว หากเจ้ามีลูกในคืนพายุจงอย่าหลบภายในแสง เธอไม่เคยเข้าใจประโยคนั้นจนกระทั่งวันนี้ เธอเปิดสมุดหน้ากระดาษเก่าเหลืองเปราะแทบขาด หน้าหนึ่งปรากฏรูปวาดของพระจันทร์แดงขนาดใหญ่ ใต้ภาพมีบรรทัดสั้น ฮ่าฮ่า เลือดจะร้องหาเลือด เงาจะสอนเขาเดิน แต่ใจของแม่จะกำหนดหนทางของเขา เธอหลับตาแน่นมือกำสมุดไว้แนบอก ข้างกายทารกเริ่มขยับตัว เปลไหวเบา ฮ่าฮ่า เธอเอื้อมมือไปลูบผมของเขาเบา ฮ่าฮ่า แล้วก็ชะงัก ปลายนิ้วของเธอสัมผัสบางสิ่งที่เพิ่งปรากฏ ตรงกลางหน้าผากของเขา มีสัญลักษณ์บางอย่างผุดขึ้นใต้ผิวหนัง มันเรียงแสงสีเงินจางๆเป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันหลายชั้น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น นั่นไม่ใช่สัญลักษณ์ธรรมดา เธอเคยเห็นมันในสมุดเล่มเดียวกัน บนหน้าสุดท้ายของหนังสือ หน้าที่ถูกแม่เธอฉีกทิ้งไปก่อนเสียชีวิต แต่เธอจำมันได้แม่นยำ มันคือตราแห่งผู้เปิดประตู และผู้ที่มีตรานี้จะไม่มีวันเลือกเส้นทางของตัวเองได้อีกต่อไป เพราะเขาจะเป็นกุญแจ กุญแจที่ใครบางคนหรือบางสิ่ง รอใช้เปิดทางกลับมาสู่โลกนี้ เธอก้มลงกระซิบข้างหูลูกชาย เสียงสั่นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่จะไม่ยอมให้ใครเอาลูกไป แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของแม่เอง แต่ในเงามืดที่กำลังคืบคลานใต้บ้าน บางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เสียงเลื่อยเบาๆดังขึ้นใต้พื้นไม้ มันไม่ใช่เสียงหนูไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกใบนี้ หญิงสาวเงี่ยหูฟังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เธอค่อยๆลุกขึ้นเดินไปหยิบมีดสั้นด้ามไม้จากในลิ้นชัก มีดเล่มนี้เคยใช้เพียงแค่หั่นผักแต่คืนนี้มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่าอาจปกป้องลูกได้ เธอเดินกลับมายืนข้างเปลดวงตากวาดมองรอบห้อง ใต้เปลของลูกชายเงาเริ่มขยับ เงานั้นไม่ใช่ของอะไรที่อยู่ในห้อง มันไหววูบไปมาเหมือนมีชีวิต แล้วทันใดนั้น พื้นไม้ตรงมุมห้องก็เปิดออกอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงกระแทกไม่มีแรงสั่น เพียงแค่เปิดออก เป็นช่องลึกมืดมิดที่ไม่มีใครรู้ว่าลึกแค่ไหน และจากความมืดนั้น มือหนึ่งโผล่ขึ้นมา มันไม่เหมือนมือมนุษย์ นิ้วยาวเกินไปข้อต่อบิดผิดรูป ผิวหนังซีดเผือดเหมือนถูกแช่อยู่ในน้ำเย็นนานนับศตวรรษ หญิงสาวยกมีดขึ้นเตรียมปกป้องลูกสุดแรง แต่แล้วมือที่โผล่ขึ้นมาก็หยุดนิ่งกลางอากาศ ไม่ไต่ไม่คว้าไม่ขยับ เหมือนกำลังรอบางสิ่งบางอย่าง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบจากความมืด ลึกกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า เจ้าปฏิเสธข้าไม่ได้ ข้าคือผู้สร้างเงา และเขาคือประตู หญิงสาวตะโกนตอบกลับเสียงนั้นด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาเป็นลูกของฉัน เขาเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่ของแก ความเงียบตอบกลับมา มือที่อยู่กลางอากาศเริ่มสั่นเล็กน้อย จากนั้นเงาในห้องก็ถอยร่นกลับเข้าสู่มุมมืดของช่องพื้น แต่ก่อนที่มันจะหายไป เสียงสุดท้ายก็ดังขึ้นราวกับคำสาปฝังหัวใจ เตรียมเขาให้พร้อม คืนพระจันทร์แดงกำลังจะมาถึง ช่องใต้พื้นปิดลงช้า ฮ่าฮ่าหญิงสาวยืนหอบหายใจดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอทรุดตัวลงข้างเปลอีกครั้ง ลูกชายของเธอยังนอนนิ่งแต่ตอนนี้ มือเล็กๆของเขากำแน่น และจากมุมปากเล็กๆ นั้น แววของรอยยิ้มบางเบากำลังปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรก แสงแดดอ่อนของยามเช้าเริ่มส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ ห้องที่เคยเย็นเยียบในค่ำคืนแห่งความหวาดกลัวตอนนี้กลับอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆขณะลูบผมลูกชายที่ยังหลับสนิท เสียงนกร้องแผ่วๆจากนอกบ้านเหมือนยืนยันว่าโลกภายนอกยังคงดำเนินต่อไป แม้ภายในใจของเธอจะรู้ดีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฝัน แต่เธอก็เลือกจะหายใจต่อไป ไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อเตรียมพร้อม สมุดบันทึกเก่าในมือของเธอถูกเปิดอีกครั้ง หน้าสุดท้ายที่เคยถูกฉีกกลับปรากฏตัวอักษรลางๆขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนมันรอให้ถึงเวลา แม่คือแสงสุดท้ายก่อนที่เงาจะกลืนทุกสิ่ง เธอหลับตาลงหายใจลึกและยิ้มจาง ฮ่าฮ่า ถ้าโลกทั้งใบจะมืดมิด แม่จะเป็นเทียนเล่มเล็กที่เฝ้ารอให้เจ้าลืมตาตื่นขึ้นมาในความมืดนั้น ทารกขยับตัวเบาๆก่อนลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แววตานั้นไม่มีแสงสีแดงไม่มีตราไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงแววบริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่งที่กำลังมองหน้าแม่ด้วยความวางใจ หญิงสาวยิ้มพลางอุ้มลูกขึ้นมาแนบอก แสงแดดไล่ผ่านเส้นผมเธอเป็นประกายทอง เธอเดินไปเปิดหน้าต่างท่ามกลางกลิ่นดอกไม้เช้าแรกของฤดูฝน แม้โชคชะตาจะถูกเขียนไว้แล้ว แม้คืนพระจันทร์แดงจะใกล้เข้ามาทุกที แต่วันนี้ เธอคือแม่ เขาคือเด็กชายตัวน้อยที่เพิ่งเริ่มต้นลมหายใจแรก และนี่คือวันแรกของชีวิตที่เธอจะปกป้องด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี ไม่ใช่เพราะเขาเป็นกุญแจ แต่เพราะเขาเป็นลูกของเธอ และบางครั้ง ความรักของแม่คนหนึ่ง อาจกลายเป็นพลังที่แม้แต่เงามืดก็ไม่อาจกลืนกินได้ จบบริบูรณ์ บางครั้ง ชีวิตก็พาเราไปพบกับเรื่องราวที่เหนือความคาดหมาย ความกลัวความไม่เข้าใจและอดีตที่เราไม่เคยเลือก แต่อย่างหนึ่งที่เรื่องนี้สอนเราได้ชัดเจนที่สุดก็คือ พลังของความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักของแม่ต่อลูกหรือความรักที่เกิดจากหัวใจจริง ฮ่าฮ่า มันสามารถต้านทานความมืดความสิ้นหวังและแม้แต่โชคชะตาที่โหดร้าย เราทุกคนอาจไม่ได้เลือกว่าชีวิตจะเริ่มต้นอย่างไร แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้มันเพื่อปกป้องใคร เพื่อรักใครและเพื่อยืนหยัดเพื่อใคร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้จนจบ ขอให้ทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ในเงามืดของตัวเอง จงอย่าลืมว่า ยังมีแสงเล็กๆในใจคุณ ที่พร้อมจะเปล่งประกายเสมอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบค่ะ ถ้าเรื่องนี้โดนใจฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ หัวใจสีแดงกระดิ่ง